เพชรราชันนะครับ
哦，为什么新的？
ไป
即係管子咁樣嘅，我自己行號嗰度見到佢表演又係咁嘅，即係可以教你，啊佢就碌個搖個輪俾你打鼓啊。
น้องก็ตะไว้ถ่ายวิดีโอหลวงพระบาง
哦，爸爸一木就
<laughs>
你後邊慢慢一陣玩佢啊。
โอ้โหทีมนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับน้องอุ้ย
ค่ะไม่ธรรมดาจริงๆนะพี่คะโอ้อยู่ข้างล่างนี่ไม่ได้นะคะ
ครับ
อยากจะฟ้อนตามเพลงเหลือเกิน
ทำไม แหม
นะคะ
ก็สามารถฟ้อนได้นะครับ
ค่ะก็พักไว้